สดีครับทุกคน จริงๆแล้วผม ผมถ่ายไว้แล้วแหละ แต่ว่าผมเผลอไปกดหยุดนะ เอาจริงๆนะ โอ้ ผมลืมบอกไป วันนี้เราหมูมาเล่นห้ารอบนะครับ ไม่ใช่ดิ เอาสามรอบดีกว่า คลิปจะได้ไม่ยาวเกิน คลิปแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้ ไม่ได้ลงคลิปหนึ่งปีครึ่งหรือสองปีก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้ผมได้เป็นอลังอูตังแล้ว โคตรใหญ่ ฮะ โคตรใหญ่จริงๆนะเว้ย มันใหญ่จริงๆนะเว้ย แล้วเรามาสำรวจแมปกันว่า ดูนี่สิ สิ่งนี้คืออะไร กอริลลานักบรรเลงเพลงมาแล้วจ้า ฟังเพลงจีหอยเลย น้องบ้าว จีหอยจีหอยฟินฟินครับน้องบ้าว ฮ่า เป็นคนภาคกลางแต่เล่นมุกภาคอีสาน เป็นไรเนี่ย <laughs> ดูช้างดิกับยีราฟ คิดว่าเนียนหรือไงวะ ถามจริง คิดว่าเนียนหรือไง โอ้โห ตัวบักเอกเลย เรียบร้อย ช้างกำลังโดนยิงอย่างน่าสงสารและทารุณเป็นอย่างมาก ส่งกำลังใจให้ช้างตัวนั้นที ช้างตัวนั้นกำลังจะตุยแล้ว อ่า เรียบร้อย โอ้ไม่ คุณผู้หญิงกำลัง ไม่ จุกจุก จุกดิครับรออะไร จุก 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 จก จก จกบูดแล้ว จกบูดเป็นน้ำเต้า เออ น้ำเต้าบู น้ำเต้า เฮ้ ช่วยฉันด้วย น้ำเต้าบูด เออ ขยำ ขยำ โคตรขยำ เข้าเต้าไม่เข้ากัน ช่วยฉันด้วย อ้า เฮ้ย เฮ้ย อย่าฆ่าฉันนะ ฉันเป็นมาเตลโอ ฉันเป็น ไม่ แล้วฉันก็ตาย ตัดไปตอนจบ โอเค ก็จบแล้ว ไป รอบที่สอง เราไปเลือกแมปกัน เอาแมปอะไรดี อืม เอาแมปนี้แล้วกัน เอานี้ เอานี้ แล้วชีวิตนายจะดีขึ้น โอ้โห มาเลือกแมปนี้กันเต็มเลย <coughs> เดี๋ยว ตัดไปตอนเริ่ม โอเค เรามาดูกันซิว่าพวกเราจะได้อะไร อะ อืม ตัวนี้อ่ะ โอ้ย แล้วมาเกิดใกล้ๆเลย โอ้โห หนียากซะด้วยดิ ฮะ ฮึด ดูสิจะตายคนแรกหรือเปล่า น่า โดนยิงไปสองดอกแล้วแม่ ช่วยหนูด้วย ไม่มีใครเห็นฉัน แล้วฉันจะเป็นผู้ที่เนียนตลอดไป ฮะบ้านแกสิ อ๋อ โดนปักหาง ยิงได้ถูกที่จริงๆ คนที่ยิงน่าจะเป็นคนใจเกเรแน่นอน ปักไข่ขนาดนี้ เอ้ยเผลอพูด โอเค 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 เนื่องจากว่าผมยังเป็นเด็ก เพราะฉะนั้น ไม่รู้วิธีการตัดต่อ เพราะฉะนั้น ตัดไปตอนเขาเจอผมเลยบาย โอเค ตอนนี้มันก็เข้าใกล้ผมขึ้นแล้วนะ ซึ่งผมคิดว่าผมกำลังเนียนอยู่ โคตรเนียนอะ เอาจริงปะมันเนียนสุดๆอะ เฮียว สวัสดีเจ้านายจ๋าอ้า <laughs> โดนปักอีกแล้ว กลางตัวเลยแม่เจ้า ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย โอ้โหกระสุนลูกโคตร ลูกบอกเอกเลยเอ้ย สวัสดีเจ้านายจ๋า ฉันกำลังจะตาย เพื่อนช่วยฉันด้วย เพื่อน เพื่อกเอือ ตุย ฮ่า ตัดไปตอนจบ เออ ขอคุยนิดนึงนะฮะ ที่ผมหายไปนานไม่ใช่อะไรหรอก ขี้เกียจถ่ายครับ เออ บอกแค่นี้เลย ขี้เกียจถ่าย แต่ก็ ไม่รู้อะเออ ช่าง ช่างมัน เออ มาเลือกด่านกัน เอาซูแล้วกัน city เหรอ เมืองเล็ก เมืองใหญ่ เอ้ย ลืมแล้ว city เมืองเล็ก เมืองใหญ่ปะ ฮะ โอเค ตัด นานี้ ทำไมถึงเป็นผมได้ล่ะ ฮะ Best Animal นี่คือผมเองเลย How How do you doing What the f baby เชิบ ดูซิว่าผมเจออะไร ดูซิ เออกวาง นี่ กวางมันกากนะรู้ไหม ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากวางมันกากแค่ไหน แต่ในซีรีส์นี้ยังไม่ เออยังไม่ได้ตัวเล็กเลย เดี๋ยว นี่รอบที่เท่าไหร่นะ สองหรือสามนะลืมอ๋อใช่สอง ฮะสามสองสามหรือสองวะ โอ้สาม อดเล่นเลยเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้วโอ้ยเล่นคลิปยาวๆหน่อยหกนาทีแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ Hello boyfriend ฮ่า ฮ่า โอ้โหยีราฟ เดี๋ยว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  ยีราฟมายีราฟอกหัก เย่ เป็นกวางทันทีก่อนตาย ขอมาเล่นน้ำให้สนุกก่อนละกันเด้อ อ่าเข้าใจไหม เกิดเป็นกวางก็ต้องสบายหน่อย นั่งบนเตียงนุ่มๆสบายสบายส่วนคนหาก็เอออยู่นั่นแหละ สบายสบายสบาย
มิกยังไม่เลิกอีกเหรอ
ช่วยด้วยมันไหม้มาแล้ว ช่วยด้วย โอ้ย ตัดตัดทองไม่เป็น <laughs> ทำเพลงเองแล้วกัน เออตืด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 ตามนะดับตดับตืดตืดตืด ตืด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 เพลงอะไรวะเนี่ย โอ้ย นี่เพลงล่าค่าหัวจริงไหมเนี่ย เพราะมันไม่ใช่เพลงล่าค่าหัวจริงไหมอ๋อ เริ่มงงแล้ว โดนเข็ม ไปกี่ดอกเนี่ย อุ้ยสิงโตสิงโตลายเยอรมัน นี่ เก้า อ้าอ้าวอ้าวเดสมอลเล่เฉย ช่วยด้วยอ้าวเดสมอลเล่อ่ะ ตายแบบงงง เมื่อกี้ไม่ได้เห็นอะไรใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ปะ ไม่ได้เห็นอะไรใช่ไหม อ๋อมันก็แบบนี้นะ คือผมนั่นดวงดีเกินนะ ทุกคนผมดวงดีเกินไปเนาะ ผมดวงดีเกินนะ ไม่ต้องห่วงหรอกดวงดีเกินไป ฉันดวงดีเกินไป ดื้อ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  อึดอึดอ่ะ ไม่เข้า ฮึดชะฮึดชะ นี่คงไม่มีใคร พังไม่เห็นก็แย่แล้ว อีระเบิดสังขังฮารามังทุตโท โอ้ย หนีหนีหนีดีครับรออะไร โอ้ย ฉันรู้ว่าตรงนี้เคยเกิดอะไรขึ้น แล้วฉันรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คือยังไงวะเนี่ย เฮือ ตรงนี้มันเนียนมาก เอาจริงไหม มันเนียนสุดๆ สุด <laughs> ยีราฟ ยีราฟก่อย ซึ่งก็คลิปนี้น่าจะสิบนาทีแหละ โอ้ยีราฟ โชคดีนะ อ่ะ ตายยังเนี่ย อ่ะ ยีราฟตายยัง หรือว่ามันสลบ อ่ะ อะไรเนี่ย อ่ะ ไม่มีอะไรเลยเฮ้ ท่อนึกว่าจะมีอะไรมากกว่านี้ เออ นั้นลองท้าทายระบบหน่อยละกัน เห็นปะ ถ้าเกิดตายคือจบคลิปเข้าใจปะ ถ้าเกิดตายคือจบคลิปเลยนะ เข้าใจไหม ลบก่อน อ่า ช่วยด้วยแม่จ๋า ช่วยด้วย ไฟบ้านไปเที่ยวในฟ้า อ่า ไม่เนียนจัดผลิตไม่ได้บอก อืม ไม่ตื่นเต้นเอาซะเลย เฮ้ย นึกว่าจะตึงกว่านี้ซะอีก จ้างซูคีเปอร์มาผิดคนละ ไม่สามารถเอาชนะได้ อ้า